วันนี้จะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องกีฬาชนวัวนะครับนะคนนึงอาจจะมองว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ คนนึงอาจจะมองว่าเป็นความรักเป็นความผูกพันนะครับสิ่งเหล่านี้ครับมันมีที่ไปที่มานะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับนะในมุมของชาวบ้านที่เขาเลี้ยงวัวนะครับในมุมของคนเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงรักเหมือนลูกนะครับนะมีความผูกพันบางคนเลี้ยงตั้งแต่เพิ่งหลุดออกจากเมนมานะครับ สี่ห้าปีว่างอีได้ชนนะครับเลี้ยงเหมือนลูกดูแลอย่างดีนะครับนะฝนตกแดดออกก็ต้องตัดหญ้ามาให้กินนะครับกีฬาชนวัวนี้นะครับมีผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับมีผลดีต่อชุมชนอย่างไรบ้างนะครับนะหนึ่งนะครับในเมื่อมีการชนวัวเกิดขึ้นนะครับมีสนามนะครับนะบริเวณสนามพ่อค้าแม่ค้าสามารถมาทำการค้าขายได้นะครับชาวบ้านมีรายได้จากการปลูกหญ้าขาย นะครับคนในพื้นที่สามารถ ขายของได้ เด็กในพื้นที่มีรายได้จากการเลี้ยงวัวนะครับทำให้เศรษฐกิจในชุมชนนั้นนะครับเพิ่มพูนดีๆขึ้นนะครับนะประเด็นที่ว่าทำไมต้องเอาวัวมาชนกันสัญชาตญาณของวัวนะครับนะตามธรรมชาติเมื่อถึงเวลามันก็ต้องสู้ต้องมีการแข่งขัน เพื่อหาเจ้าฝูง เพื่อผสมพันธุ์นะครับตามธรรมชาติวัวชนกันอยู่แล้ว แต่คนแต่แรกเขานำวัวมาชนกันเพื่อเป็นกีฬาชนกันเพื่อเป็นประเพณีนะครับประเด็นว่าเลี้ยงวัวเพื่อการพนันมุมนี้ครับมันเป็นมุมที่ซ่องแง่ซ่องงามนะครับทำไม ต้องมีการพนันต้องมีเดิมพันเพราะว่าการเลี้ยงวัวนี้มีต้นทุนนะครับในจะขาเลี้ยงวัวในจะขาอาหารขายา ขาที่พักวัว นะครับถูกอย่างมีต้นทุนต้องใช้นะครับนะทำไมต้องเอาวัวชนกันบางคนว่า ชนทำไมอ่ะสงสารมันน่าดู นะครับ แล้วที่เขากินกันครับไม่น่าเห็นดูว่าใช่ไหมเกิดเป็นวัวชนนะครับนะแตกต่างกับวัวเนื้อไงวัวเนื้อวัฏจักรก็คือเกิดมาข้าวคุ้นกินอาหารแล้วก็รอวันเชือดนะครับเกิดเป็นวัวชนข้อดียังไงคุณมีโอกาสเอาชีวิตรอดได้ นะครับ เอาชีวิตรอดยังไงมาชนแล้วชนดีได้เป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่จนว่าสิ้นลมหายใจ กับการเกิดเป็นวัวเนื้อเกิดมาปุ๊บก็คือรอรอวัฏจักรของอาหาร นะครับ นี่คือเหตุผลว่า ทำไมการเลี้ยงวัวอาจจะไม่ใช่ทารุณกรรมสัตว์นะครับเข้าใจว่าพาไปชนแล้วอาจจะมีเจ็บมั้ง นะครับคนเลี้ยงเขาก็เจ็บไม่น้อยนะครับสงสารวัวเหมือนกันแต่ทำไงได้นะครับเลี้ยงแล้วมันต้องมีการเอาไปชน เพื่อที่ว่าอะไร เพื่อที่ว่าให้มันรักษาชีวิตมันเพื่อให้อยู่ต่อได้ ทุกอย่างมีสองมุมเสมอนะครับอยู่ที่ว่าทานจะอยู่มุมไหนและมองอีกฝั่งมายังไงนะครับผมในกลุ่มเด็กเลี้ยงวัวผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าการเลี้ยงวัวนี้ให้มองว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับนะ นะครับฝากทุกคนกันนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับผมสนับสนุนให้ทุกคนเลี้ยงวัวเมียนะครับฝนตกตกและพาที่ปลวกไก่กระเดาอันนี้ครับสวัสดีครับ